ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຄູດອຍອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືມື້ນີ້ຄູດອຍມີຄລິບຄລິບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ ຄືເປັນຄລິບກ່ຽວກັບປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເປັນຄລິບທີ່ວ່າຄົນຕ່າງຊາດ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ໄດ້ມາທ່ຽວຢູ່ປະເທດໄທ ແລ້ວກໍໄປມາດຳລົງຊີວິດຢູ່ປະເທດໄທໄດ້ 2-3 ມື້ ແລ້ວກໍເກີດມີຄວາມທີ່ວ່າຫຼົງຮັກປະເທດໄທເນາະ. ວ່າຄລິບໂຕນີ້ຄູດອຍໄດ້ມາຈາກຊ່ອງເຈາະຂ່າວຊາວບ້ານເນາະ. ເອົາ ເຊິ່ງວ່າຄລິບຈະເປັນແນວໃດລະແມ່ນເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
การตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรมากนัก ยิ่งถ้าไม่เคยมีประเทศนั้นๆ อยู่ในหัวมาก่อนยิ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่มันเกิดขึ้นจริงสำหรับโอนี่ยูทูบรายใหม่ จากช่องวอร์โดเฟไนหนุ่มเชื้อสายโดมินิกันที่อาศัยอยู่ในเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาได้ใช้เวลาตัดสินใจเพียงไม่นานในการเปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ราว 6 เดือนก่อนเขาได้พูดคุยกับเพื่อนบางคน ที่เตรียมวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด และเพื่อนคนนั้นก็เอ่ยถึงเมืองไทย และพูดถึงสิ่งดีๆเกี่ยวกับประเทศแห่งนี้เขาก็มีเพื่อน2คนที่เคยมาเที่ยวที่นี่ แต่โอนี่ยอมรับตรงๆว่าเมืองไทยไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลย แต่การที่เป็นคนที่เปิดใจรับฟังสิ่งต่างๆทำให้เขารู้จักเมืองไทย จากเพื่อนคนดังกล่าวที่พูดถึงเมืองไทย โอนี่ได้ถามเกี่ยวกับประเทศแห่งนี้ไปบ้าง และเขาก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่มันก็มากพอที่จะทำให้โอนี่ตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองไทยด้วยตัวเอง ก่อนจะพบว่าเขาเริ่มตกหลุมรักประเทศแห่งนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอาหารผู้คน ภูมิประเทศที่เป็นเมืองร้อน มีป่าเขาและธรรมชาติที่น่าสนใจ และเขาก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองไทยมากขึ้น ด้วยการติดตามช่อง YouTube ต่างๆ เกี่ยวกับเมืองไทย เขาถึงกับบอกว่า เขาเริ่มรู้สึกว่าเป็นคนของประเทศนี้ และความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ตอนที่เขาเดินทางมาถึงสนามบินครั้งแรก และความรู้สึกที่ว่าก็ยังคงอยู่จนถึงตอนนี้ที่เขาบอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันว่า เขาจะอยู่ที่นี่ไปได้อีกนานแค่ไหน แต่จนถึงตอนนี้ ทุกอย่างดูดีและน่าประทับใจ อีกอย่างเขาก็ไม่ใช่คนที่กลัวอะไรใหม่ๆเพราะก่อนหน้านั้นเขาก็เคยเดินทางไปยังมาประเทศอื่นๆ
ວ້າວ ງາມ ເນາະ
มาก่อนแล้ว ตอนนี้เขาเดินทางมาอยู่เมืองไทยได้ 2-3 วันแล้ว และเขาก็ไม่เสียใจที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ โอนี่ได้เชิญชวนชาวต่างชาติให้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ประเทศที่มีอะไรต่างๆ มากมายให้เลือกหรือใช้ชีวิต ไม่ใช่มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่เห็นบ่อยๆ ตามสื่อต่างๆ ยังมีอะไรอีกมากที่หลายคนยังไม่ทราบ เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยพลังเรื่องราวของโอนี่ ไม่ได้น่าสนใจในเรื่องราวที่เขานำเสนอเท่านั้น แต่ด้วยการที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายโดมินิกัน และตัดสินใจย้ายมาอาศัยอยู่ในประเทศที่ไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อน แถมยังไม่มีแผนงานใดๆทั้งระยะยาวและระยะสั้น ที่แต่ละวันก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรในขณะที่ถ่ายคลิปวิดีโอที่สำคัญ เขาก็บอกตรงๆว่าไม่มีแม้แต่งานทำจึงทำให้อาจจะทำให้คนไทยหลายคนมองว่า การย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยอาจจะส่งผลเสียมากกว่าดีในระยะยาว แต่ด้วยการเป็น YouTube ที่อาจจะตั้งใจให้เป็นอาชีพ หรือเป็นงานอดิเรกก็ตามดูเหมือนจนถึงตอนนี้การนำเสนอของโอนี่น่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยได้ไม่น้อย เพราะการที่เป็นคนไม่มีงานทำในระหว่างที่อยู่ที่นี่ไม่ได้วางแผนมาก่อน แต่กลับประทับใจตั้งแต่นาทีแรกจนถึงตอนนี้ย่อมทำให้คนที่ได้ชมคลิปวิดีโอของเขา ตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น คนที่ต้องการจะมาเกษียณอายุที่นี่อยู่แล้ว ก็ยิ่งตัดสินใจได้ง่ายและเร็วขึ้น ส่วนโอนี่เองแม้ว่าจะไม่มีรายได้จากงานที่ทำแต่ด้วยการที่เขาทำช่อง YouTube เป็นภาษาอังกฤษ มีคนดูเป็นชาวต่างประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักทำให้มีรายได้สูงกว่าการทำเนื้อหาเป็นภาษาไทยหลายเท่าตัว ซึ่งอาจจะกลายเป็นรายได้หลักที่สามารถใช้จ่ายในแต่ละเดือนในเมืองไทยได้สบายๆ หรืออาจจะมีเงินเก็บ หากช่องได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่า โอนี่ซึ่งดูเป็นคนที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเมืองไทยดีกว่า YouTube โดยส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ทั้งผู้เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามายังเมืองไทย และสร้างรายได้เข้าประเทศในทางอ้อมจากการจับจ่ายใช้สอยของเขาในเมืองไทย และแม้ว่าเขาจะได้ทำวิดีโอได้เพียงไม่กี่วันแต่ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ และเกี่ยวข้องกับมุมมองของเขาในเมืองไทยที่อาจจะแตกต่างไปจากคนอื่นๆในบางเรื่อง และเราก็จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันที่เขาพักอยู่ที่นี่ จากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาใน 11 เดือนแรกของปี 2022 จำนวนนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันมีมากที่สุด เป็นอันดับ 7 คือที่ 360,000 คน ซึ่งมีทั้งการเดินทางมาลำพังเป็นคู่และเป็นครอบครัว ซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพราะมีกำลังซื้อสูง มีการจับจ่ายใช้สอยที่กระจายรายได้ไปสู่ภาคประชาชนได้ดี ไม่ได้มีการผูกขาดการใช้จ่ายในแบบกรุ๊ปทัวร์ที่มักได้รับความนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาการสื่อสารในภาษาอังกฤษ มาดูอีกข่าวกันครับ ในสถานที่มีความแตกต่างด้านวัฒนธรรมอาหารการกิน รวมถึงผู้คนจากต่างถิ่น ชีวิตมันมีอะไรที่มากกว่าที่เราพบเห็นในบ้านเกิด เดวิดบอกว่าย้อนไปในเดือนมิถุนายน หรืออาจจะกรกฎาคมที่ผ่านมา เขาได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อแรนดี้ และเขาก็พบว่ามันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ซึ่งมันก็เหมือนโดมิโนที่ล้มไล่มาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ที่ผลักดันให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไป เดวิดขอบคุณแรนดี้ที่ช่วยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเพื่อที่จะได้ตามหาฝัน และทำในสิ่งที่ตัวเองรักหลังจากนั้น การเดินทางของเขาสู่กรุงเทพมหานครก็เริ่มขึ้น เดวิดได้เดินทางมาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ โดยใช้เวลาไปทั้งหมด 8 ชั่วโมง เขาได้พยายามพูดภาษาไทยกับคนที่เขาเจอซึ่งน่าแปลกใจไม่น้อย ที่เขาสามารถสื่อสารด้วยคำพื้นฐานต่างๆ ได้ดี โดยเฉพาะสำเนียง ซึ่งหาได้ไม่ง่ายจากคนที่เพิ่งเคยมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 8 ซึ่งอาหารมื้อแรกของเขาก็คือ ข้าวราดผัดกะเพราที่สั่งผ่านทางแอปพลิเคชันหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเริ่มชีวิตใหม่ณประเทศแห่งใหม่ ในวันถัดไป วันแรกในกรุงเทพเมืองที่เขาไม่เคยเยือนมาก่อน เริ่มต้นด้วยการขึ้นรถตุกๆคันหนึ่งที่จอดอยู่หน้าซอยสุขุมวิท 8 ซึ่งระหว่างทาง เขาได้พูดคุยกับคนขับตุกๆเกี่ยวกับการจราจรที่คับคั่งของเมือง รวมถึงการเปิดเสรีกัญชาที่เดวิดมองว่าน่าจะช่วยในเรื่องเศรษฐกิจได้ดี ในขณะที่คนขับตุกๆมองว่าเป็นเรื่องไม่ดีกับเยาวชน อย่างไรก็ตามไฮไลท์อยู่ที่มีการแวะร้านตัดสูทร้านหนึ่งของชาวเอเชียใต้ ที่เดวิดไม่ได้พูดถึงสาเหตุที่ต้องมายังร้านนี้ เขาเพียงแต่บอกว่าเคยเห็นร้านนี้จาก YouTube บางช่อง ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะรู้จักร้านดังกล่าวผ่าน YouTube ชาวออสเตรเลีย ที่ชื่ออดัมจากช่องคิสวันที่ได้ถ่ายเบื้องหลังของคนขับตุกๆ ที่มักจะชวนลูกค้าออกนอกเส้นทาง ซึ่งเขาต้องการรู้ว่า คนพวกนี้จะพาเขาไปที่ไหน ซึ่งอดัมได้แสดงให้เห็นว่า คนขับรถตุกๆ ได้รับผลตอบแทนจากร้านตัดสูทถึง 3 ร้านด้วยกัน ที่มีเจ้าของและพนักงานเป็นชาวเอเชียใต้ทั้งหมด จากการขับโดยสารเพียงเที่ยวเดียว และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เดวิดบอกว่าน่าจะเคยเห็นร้านนี้มาก่อน ซึ่งเขาก็อาจจะทำใจรับกับสถานการณ์ในลักษณะนี้ โดยที่ไม่ปริปากบ่น อย่างไรก็ตามได้มีคนไทยได้ไปแสดงความคิดเห็นว่า การกระทำของคนขับตุกๆ ไม่เหมาะสม และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซาก เดวิดจึงตอบกลับไปว่ามันอาจจะน่ารำคาญในบางครั้งอย่างแน่นอน เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกผ่านทางวิดีโอดังกล่าว แต่ก็มากพอที่จะช่วยยืนยันว่าปัญหารถตุกๆ และแท็กซี่ที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว ยังมีอยู่มากจนเหมือนเป็นเรื่องปกติ โดยที่มีชาวต่างชาติอยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านี้ และแน่นอนว่า คนพวกนั้นไม่ได้สนใจในเรื่องภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวของไทย ปัญหาในลักษณะนี้ ได้ถูกนำเสนอผ่านนักท่องเที่ยวที่เป็น YouTube หลายต่อหลายครั้ง ในหลายจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและมีมานานหลายปี โดยที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงๆจังๆ นอกเหนือไปจากการที่ชาวต่างชาติจากประเทศรอบข้าง เข้ามาทำอาชีพต้องห้ามที่เห็นได้ในหลายรูปแบบตามข้างถนนสุขุมวิท ซึ่งมีการถ่ายวิดีโอให้เห็นโดยนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายต่อหลายครั้งเช่นกัน การเข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพของเดวิดจึงอาจจะไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด แต่หากมองในแง่ดีสิ่งนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เขาระมัดระวังตัวมากขึ้น อย่างที่เขาได้ศึกษาผ่านทาง YouTube คนอื่นมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม เขาบอกคนขายว่าเขาก็ต้องการสูทสักตัวเหมือนกัน แต่ขอกลับจากภูเก็ตก่อนเพราะมันไม่ได้อยู่แผนวันนี้ของเขา ถือว่าคนขับตุ๊กๆประสบความสำเร็จในการนำกลุ่มเป้าหมายมาสู่ร้าน และเดวิดก็รู้จักร้านตัดสูท หากเขาต้องการซื้อสักตัวจริงๆ ก่อนที่เขาจะขึ้นรถตุ๊กๆคันเดิมไปยังสถานที่อื่นต่อไป
ເອົາ ຖືວ່າຈົບໄປແລ້ວເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຄືເປັນຄລິບທີ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ມາທ່ຽວປະເທດໄທ ແລ້ວກໍເກີດຄວາມຮັກ ຫຼົງຮັກໃນປະເທດໄທເນາະ ທ່ຽວປະເທດໄທ ແລ້ວກໍມາສຳຜັດປະເທດໄທດ້ວຍຕົນເອງເນາະ. ເມື່ອໄດ້ມາສຳຜັດປະເທດໄທ ຫຼືວ່າມາທ່ຽວປະເທດໄທດ້ວຍຕົນເອງ ແລ້ວກໍເກີດຄວາມຫຼົງຮັກປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມື່ອລາວໄດ້ມາທ່ຽວແລ້ວກໍໄປເຈີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍໆບ່ອນທີ່ວ່າມັນສວຍງາມ ແລ້ວກໍເອກະລັກວັດທະນະທຳທີ່ວ່າມັນມີຄວາມເປັນໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເກີດມີຄວາມຫຼົງຮັກປະເທດໄທ ແລ້ວກໍຄິດວ່າຢາກຢູ່ກັບປະເທດໄທ ແລ້ວກໍປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ວ່າເໝາະກັບການພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຄືພີ່ນ້ອງໄດ້ຮູ້ເນາະວ່າປະເທດໄທນີ້ເປັນປະເທດທີ່ວ່າສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ເປັນປະເທດที่ว่າງົດງາມທີ່ສຸດເນາະ ແລ້ວກໍຈະເລີນເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຄົນໃນປະເທດໄທກໍເປັນຄົນທີ່ວ່າມີນ້ຳໃຈເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ພີ່ນ້ອງ ຄືຮັກຄົນອື່ນເນາະ ຊອບມັກຊ່ວຍເຫຼືອคนอื่นเนาะ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเนาะ ໂຕນີ້ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາທ່ຽວປະເທດໄທແລ້ວເກີດການຫຼົງຮັກປະເທດໄທເນາະ. ຄູດອຍກໍເປັນຄົນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າໃນຊີວິດນີ້ຕ້ອງໃຫ້ໄດ້ໄປທ່ຽວປະເທດໄທໃຫ້ໄດ້ເນາະ ປະເທດອື່ນບໍ່ໄດ້ໄປກໍຢ່າ แต่ว่าอยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ เพราะว่าประเทศไทยมีບ່ອນທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ທ່ອງທ່ຽວແລ້ວກໍງາມເນາະ ໂดยສະເພາະແມ່ນບ່ອນທີ່ວ່າຄູດອຍຢາກໄປທີ່ສຸດແມ່ນຢູ່ພັດທະຍາພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄູດອຍຢາກໄປທີ່ສຸດແມ່ນຢູ່ພັດທະຍາເນາະ ຢາກໄປເບິ່ງທະເລ ຢາກໄປ ທີ່ວ່ານັບບໍ່ຖ້ວນພີ່ນ້ອງ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວປະເທດໄທ ແລ້ວກໍບ່ອນໃດກໍເປັນແຕ່ບ່ອນງາມໆເນາະ ທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ຄົນຊາດອື່ນ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງຊາດຢາກມາທ່ອງທ່ຽວ ຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ໄປແລ້ວກໍຈະເກີດການຫຼົງຮັກປະເທດໄທເນາະ. ແລ້ວກໍໂດຍສະເພາະແມ່ນອາຫານການກິນພີ່ນ້ອງ ຈະມີອາຫານເປັນອາຫານໄທເນາະ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ຄືນັບບໍ່ຖ້ວນພີ່ນ້ອງ. ຖະໜົນຫົນທາງກໍສະດວກສະບາຍເນາະ ໄປໃສມາໃສ. ແລ້ວກໍອັນທີ່ວ່າຄູດອຍມັກທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທຄື น้ำใจพี่น้อง คือคนไทยแม่นคนที่ว่ามีน้ำใจเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนชาติใดที่ว่าเข้ามาเที่ยวในประเทศของเขา ถ้าเฮาไปดีมาดี ถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าไปเพื่อที่ว่าไปท่องเที่ยวสร้างมิตรสัมพันธ์ เขาจะตอบรับเฮาอย่างดีที่สุด ตามที่ว่าครูดอยเบิ่งเนาะ คือตามที่ว่าครูดอยได้ศึกษาอยู่ช่องยูทูบอันนี้นั่นเนาะ แต่ว่าครูดอยก็บ่เคยไปดอกเนาะ แต่ว่าตามที่ว่าครูดอยเบิ่ง แล้วก็ตามที่ว่าออกจากข่าวทีวีเนาะ เฮาจะมักเห็นตลอดเนาะ คือโดยเฉพาะอยู่ช่องยูทูบเบอร์ของคนลาวเฮาเนาะ ที่ว่ามีคนไทยได้ไปช่วยเหลือคนที่ว่าทุกข์ยากหลาย ฉะนั้นสิ่งที่ว่าครูดอยมักที่สุดอยู่ในประเทศไทย คือคนไทยเป็นคนที่ว่ามีน้ำใจมักช่วยเหลือผู้อื่นเนาะ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งดึงดูดให้คนมาเที่ยว หรือว่าให้คนต่างชาติมักคนไทยเนาะ ถ้าเฮาบ่คิดฮ้ายกับเขาแล้ว พี่น้องจะฮู้ว่าคนไทยนี่เป็นคนที่ว่ามีน้ำใจงดงามที่สุดเนาะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ว่าครูดอยประทับใจที่สุด อันที่สองแม่นแหล่งท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวหลายสิ่งหลายอย่างหลายบ่อนหลายที่เนาะ บ่ว่าจะอยู่แขวงใดหรือว่าถ้าว่าอยู่จังหวัดใดเนาะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นของตนเองเนาะ แล้วก็มีอาหารหลายสิ่งหลายอย่างหลายเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเนาะ เป็นอาหารไทยเนาะ โดยเฉพาะวัฒนธรรม ก็จะมีบุญสงกรานต์ บุญเข้าพรรษา บุญออกพรรษา อิหยังต่างๆ เนาะ ฮีตคองประเพณีที่สวยงามเนาะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ และสิ่งที่ว่าครูดอยอยากไปเที่ยวอยู่ประเทศไทยก็คือ ถ้าไปประเทศอื่นเนาะ คือเฮาบ่เข้าใจภาษาเขา มันยังยุ่งยากเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาได้ไปประเทศไทยแล้ว คือภาษาลาวแล้วภาษาไทยแล้วก็มันคล้ายๆ คือกัน หวังว่าสักวันหนึ่งครูดอยคงจะได้ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ เอา สุดท้ายนี้ครูดอยก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็จะมีส่ำนี้เนาะ ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครูดอยแด่เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ครูดอยก็จะมีแต่ส่ำนี้ สำหรับมื้อนี้ครูดอยกล่าวคำว่า สบายดี